ยายตีบ่ได้เลยเก้าตัวเดียวเนาะ
เอาสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไอ้ข้าเจ้าซาว่าไงแม่
จ้าก็ถือน้ำเนาะเขาไปทานจ้ะ
<laughs>
บ้านหลังนั้น
โอ้เอาท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่า
น้ำใจบ่าวเฒ่ามีน้ำใจไหมแม่เพิ่น
ข่อยถือทางบนทางล่างเด้อเพราะว่าข่อยฟังเบิ่งเบาเถา
โอ้เพิ่นถูกน้ำบ่าวเฒ่า บ้านตรงข้ามพี่น้อง <laughs>
นี่ <laughs> มือสุดท้าย
แม่นไอ้แม่นนั่นแหละครับ มือสุดท้ายฝันได้คัก97
โอ้ย
เอาแม่เลขแม่กับแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขแม่ใบนี่ แม่เนาะ
ยัง
ฝันว่าได้ดำหน้าธงเก่า
นี่มันถือบ่ล่ะนี่มันถือบ่30
แม่ พันลืมเขียน97อีกตัวหนึ่งเลขตัวเก่าแม่
นั่นแหละยายตีได้แต่ซ้ำนี่เนาะเพราะว่ามักเลขเนาะ
อืม เออ อันนี้เล
มันบ่ว่า97ติตัวเก่า
ขปูแม่เพิ่นว่าเลขปู เอา3003เด้อ30กับ50โอ้ มาของเพิ่น
มือเลขออกได้ค่ะ
อืม
คือว่าสิโทรบ่โทรมาคันโทรย้านเขาเจ้าบ่ถือจังซี้นะ
ครับอืม
อืมค่ะ
อันจะบอกให้ฟังบ่ว่าอันฝันเกี่ยว300จาน
อืม
บ่ได้เว้าเดะแม่
มีเลขออกเนาะ
จ้ะ
อืม
เออตั้งที่ออกมื้ออื่นเนาะพอดีเลยมา
ครับ อืม
สจเลยมาหายาย ยายก็เลยว่าฝันที่ละสู่ฝันว่าที่300จาน
ครับ
อยู่วัดกู
อืม
เมียเราเลยไปเบิ่งถ่ายมัน 79 เราเลยถือหาตัว
อืม อืม
อื ม
อืม
ยายบ่มักเขาหูหนีปดเลยไปจังหันเห็นว่าเพิ่นเลยว่า
อืม
มันสิตียากบ่นะ
อืม
ข้อยก็เป็นเจ็ด
อืม
ฝันว่าเพิ่นเอากล้องให้
จ้ะ
กล้องจั่งใดมันบ่มีเลขคือสิตีจั่งใดกล้อง
อืม
เพิ่นเลยว่ากล้องก็เป็นเก้า
อืมอืม
จานก็เป็นเจ็ด
อืม
เข้าหูนี่เห็นบ่ปด
<laughs> บ่มักติแม่
<laughs>
แต่แม่เอ้ยแต่ว่าผมว่า เลขจะมาตัวเก่าอยู่เลขแม่ฝันแม่ว่าได้ดำหน้าทงเก่าแม่ว่ามักเก่าเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นแล้วบ่จับเด้อสั่นบ่าวเฒ่าได้จับให้เอา ดำหน้าทงเก่าเลขเก่าอะ 9509
นี่เป็นของหลานอันนี้
อ่า
ยายบ่มีตัวใส่ยายเลยได้แต่เก่า
อ่า อืม
เห็นเด้
นี่ครับ อันนี้บ่าวเฒ่าแม่ผมว่าเอาเก่าเด้อบ่าวเฒ่าแล้วตัวหน้าธงเก่าอะ9509แล้วแม่สนอก
ยังบ่ว่าตัวเก่าเนาะ
อืม โอ้ก็ลืมเขียน 79 ให้อีกตัวหนึงเนาะ
คิดมันสิมาตัวนี้เนาะ แม่น
อ่าตัวเก่า เลขปู
มันถือหลายหลายเลยตัวนี้
นะครับผม
ถ้ามันออกถึงยายใส่หลายเลย
อืม50นี่บ่
อืม
ยายซื้อยายมักหา 005แฮง 30,000 พุ่น
อืม มา 50 แหงอืม
ค่ะ
แต่ว่าได้ตัวนี้ได้อยู่10ตัว
ฝันไปแม่
กันใจซื้อ
ฝันไป
มันจังไดล่ะมันพันเป็นตัวเป็นตนเดียวแต่ว่าเก่าคือเก่าเด้อ
มาเก่าคือเก่า
อืม
ดำหน้าอีก
อืม อ่า
ดำหน้าเป็นดำหน้าทวงเก่า
ครับ
ยายตีให้แต่เก่า
อืม
มันบ้านไปฝันแต่ปุ่นนะแต่มือมันผ่าปุ่น
อืม ฝันตะวันพาพุ่น
แม่น
ฝันมาจังไดล่ะ
ไปดำหน้าไหม
อืม
หน้ากับหน้าทวงเก่าสมัยเก่ายาย
อืม
ครับ
หน้ายายมันมีต้นย่างให้ต้นใหญ่เด้มา
ครับอืม
อันเด้สิซื้อตัวมักเก่าเด้
มาเก่า อืม มาเก่าได้เลยแม่
เดี๋ยวยังใส่จักแล้ว
หน้าทงเก่า90แล้ว
กับจูนติ
90 91 95 97มันออกแล้วตัดไป คันเบ้าเท่าตีว่าแม่มันมาได้ดำหน้าทงเก่าอีก
มีแต่มีหยังเอาว่าเก่าสิ
94บ่แม่ก็แล้วแต่แม่นะให้แม่ตีเพราะว่าแม่เป็นผู้ฝัน
อืม
คิดว่า
อืม
ปู่เพิ่นยังบ่ให้อีกบ่แม่
ไป
ปู่แหมที่ว่าปู่ให้
บ่
บ่เลขนี่แม่เลขที่ปูให้
บ่ทันมา
ที่ว่าปู่มาให้นี่
มานี่
แม่น
อันนี้ปูทางไหนให้มานี่
นี่ละอยู่ข้างนี่ละ
อืม
บ่อนวัดกูดอก
ครับ อืม
มันถือหมดน่ะรอแถมเอาบ่ได้หลายผู้ละห้าตัว10ตัว
อืม อืม
ผู้เพิ่นถือเจ็ดเก้าเด้นี่ผู้เพิ่นอั่นไปเบิ่งเลขซาเล้งเพิ่น
ครับ
ซาเล้งมาแล้วรถซาเล้งมาแล้ว79 ตัวเดียวพุ่นนะท้ายมันน่ะ
อืม ครับ
เขาก็เลยได้ยายเขายกหู
อืม
ไปหาเพิ่นเพิ่นก็บอกว่า ไปเป็นเจ็ด
อืม
กล้องเป็นเก้าเจ้าซื้อรถ
เอา
บ่มัก
ไอ้งวดนี้จังไดคือได้ฝันคือเก่า
ไปดำนาเนาะฝันดำนามีแต่ผู้เฒ่าซึ่งตายแล้วคือเก่าจังซี้แหม
กับฝันคือเก่าแบบเก่า
แม่นเป็นหยังจั่งสิมีแต่เก้าหั่นเด้
อืม อืม
เก้าหยังล่ะซั่นดอก
อืม มันมีแต่ผู้หญิง
มันก็หลายมื้อเนาะมันก็หลายมื้ออยู่ก็มีแต่แม่หญิงนี่ล่ะ
อืม ตั้งแต่วันพระพุ่น ครับผม
ที่ว่าเก้าหยังซั่นเด้
อืมแม่มักเก่าใดล่ะครับผม
จัก
เอาเลขมีที่มาเพิ่นท่านใดๆมาบ่แม่
บ่
อันนี้ของร้านบ่
แม่น
ของร้านสาว39
อืม
โอ้มาสามไปเนาะแม่เนาะแต่มา03อืม อืม
ว่า39เนาะมันก็มีอยู่
ครับ
97พู้นเนาะตัวก็มีแต่นี้เนาะบ่ว่า97เนาะ
อันไหนแม่บ้านตรงข้ามเพิ่นว่าเพิ่นก็ถูกน้ำเบาเฒ่าเพิ่นเบิ่งเบาเฒ่า
<laughs> โอ๊ย
เออ
บ่ได้ว่าเลขออก79นะขึ้นถามถึงกันแล้วเฮ้ยนั่นตายแล้วบัดนี้
เออ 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 เออเออ
โอ๊ยมึงได้มาไสล่ะเนาะว่า
เออ
โอ๊ยบ่เฒ่าแล้วมันคลิปพะนะแกว่า
เออ เออ
เออกูก็ได้คือกันแต่กูเข้าหูนี่มันปดหูนั่น ยังเฮาบ่มาเฮาก็บ่ซื้อเนาะ
ครับอืม
ยายก็ซื้อสองตัวแต่ 50กับ 30
เอา แม่เพิ่นมักเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าหรือเจ้าหยังใส่ยังวะ
เออ
มีบ่94
ก็แล้วแต่แม่มักนะครับผม
คือมีแต่มีหญิงแต่เนาะ
มีแต่ผู้หญิงเตะ
แม่น
คนที่ไปดำนี่ตายไปยังหรือพ่อกัน
อันหน้าก็หน้าซุมตายน่ะซุมผู้เฒ่าซุม้ตายน่ะ
โอ ซุ่มโอ้เอาซุ่มผู้เฒ่าที่เสียชีวิตไปแล้วก็ 90นั่นแล้วแม่
แล้วซุมตาย ซุมไป ซุมไปดำหั้นบ่ตายซุมแม่หญิงแต่รุ่นยายนี่บ่ตายแต่ว่าไปนาก็เห็นเพิ่นเด้ซุมตายก็เห็น
อืม ครับ
คิดว่าสิเป็นมีบ่9 90มักอยู่บ่
อืมกะ เทิงมันเป็นเลขตัวเก่าความได้แม่
แม่น
อืม เอาแม่เนาะวิ่งเก้า นะครับแม่เพิ่นให้ อ่าแม่มัก
ยายว่าบ่ถูกอย่ามาว่าสิเว้าอยู่มื้อเช้าเลยอยากหัว
อ่า <laughs>
เนาะจะให้เก้าตัวเดียวเนาะ
เออ
อันนั้นก็ไปเรียกปู่
เอาแต่ว่าก็เลขปูกับเขาได้แม่
เข้าอยู่
อืมเขาเลขปูเนาะเลขแม่กับเขาเด้เก่า
เข้าอยู่
มันมาเจ็ดเก่า
แต่ว่าเราตีบ่ได้เนาะ
อืม นะครับแม่มักเก่าหยัง
จังว่า มักบ่94
94นะครับแม่มัก94นะครับ
จุ่มบ่ตายไปดำนานี่คือมีแต่มีหยังหั้นดอก
ครับ อืม
ก็สิเว้าไปซื่อเด้
ก็เลยผู้หญิงตีเป็น94ผู้หญิงเป็น4นะแม่เนาะ
แม่น แม่น
เอากติด90ด้วยน้ำนะแม่เนาะ90 95 91อันนี้หน้าธงเก่าได้พี่น้องบ่าวเฒ่าได้เขียนไว้ให้แต่ว่าแม่เพิ่นให้ก็คือ94ตัวเดียว
โอ้
นะครับแม่นว่า94เด็กฝันว่าได้ดำหน้าธงเก่าอีกนะครับเนาะแม่หันว่านี่ตัวที่แม่เพิ่นเน้นให้ นะครับ90นี่เลขตัวเก่า95ก็เลขตัวเก่า91ก็เลขตัวเก่าที่มันเคยออก อืม บ่มักสามตัวแม่
เอาหยังใส่ <laughs> จุดดิ
094 แล้ว อืม
แต่ว่านี่นั่นมาขอธูปไปจุดเนาะ
อืม ครับ
เรียก ธูปมันใหญ่ล่ะไปจุดก็
ครับ
อันมาเบิ่งมาเบิ่งนะบางหันมันก็ได้
ครับ อืม
มันขอไปมันก็ได้อยู่
อืม
อันมันเลยว่ามาเบิ่งมาเบิ่งตัวใด464พะนะเอา
ครับอืม
ก็มาจั่งใด
อืม
เฮาว่า94เฮือนสิเป็น64เขาหั่นนะบ่ซื่อดอกเลขเขา
อืม อ่า
ค่ะ
นำเลขเฮาก็
เลขคนอยู่บ้านนี่บ่
นี่เจ้า
อืมเพิ่นขอทูปไปจุด
แม่น
อืมเพิ่นจุดได้
464
464อืม เอาท่านผู้ชม
ก็เลยว่ามันเป็นหันหัวของเขาเท่าล่ะซั่นดอกว่าเฮามักเก้าเนาะ
อ่า อืม
เฮาบ่มักอัน
บ่มัก
มามัก 64แม่น
บ่มักหกเนาะแม่ มีสามตัวมีตัวมักบ่
อยู่นี่
อืม
ความว่ามักติมีแต่ซุมแต่ตายมักตัวนี้
อืม
ความว่ามัก
ถ้าจับใส่สามตัว
มีแต่ผู้เฒ่าตาย
จะจับตัวใดเลยแม่
จักว่า
904บ่
เอาเก้าใส่ติ
ครับ
เออคืออยู่ อันเอาเก้าใส่904เนาะ
เก้า
มันมี4แล้ว
มีสี่
เออ
เอา904 บ่แม่
แม่นๆเก้าเลขสามตัวมันบ่เข้าจักเที่ยนะ
อืมเอาแม่นว่า
เอาลองเบิ่ง
904เลยพี่น้องเอาเก้ามาใส่ เอาศูนย์มาใส่กลางเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอาท่านผู้ชม นะครับ เพราะว่าแม่ทำมา มีแต่ผู้เฒ่าเก่านะครับ
อืม
เพิ่นตายแล้ว นะครับผมที่ฝันเห็นนะพี่น้อง นะครับดำหน้าทงเก่ามีเก่า นะครับเลขปูเดี๋ยวใกล้ๆมือจะมาหาแม่อีกรอบอยู่หาแม่ได้มากนะแม่เนาะ
แม่น
เลขเพิ่นมีแค่สองคู่หนึ่งที่ท่านผู้ชม นะครับเลขปูมีแค่30กับ50เท่านั้น
มีแค่นั้นล่ะ
แต่ว่าเลขแม่นี่ นะครับผม
เอามันมาอัน อิหยังล่ะอันสามเน้นมาตัวใด
สามมา 03
603 ก็นี่นะ
โอ้
เก้า
ว่า
แม่
นี้
หั่นน่ะ
ค่ะเก้านี่มา79
โอ้โอ้
เลขของเพิ่นกับแม่นอยู่ที่มันมีที่มาเนี่ยนั้นแยกกันมา
โอ้
อืม
ฝันไปบ่ของเจ้าของ
อืม ฝันเหรอนี่แม่ อืม
<laughs> นี่จักโตว่านี่
มีนี่แล้ว
ได้ล่ะ
90 นี่
90
เอ้
90นี่แหล้วแม่
อ๋อ เอ้
อืม
ไม่ว่ามีแต่ผู้เฒ่าจนตายเนาะแฮ่งสิมาของโตบ่นี่
อืม ครับก็นี่แหละจังว่า90เพราะว่า
90 เนาะ
ถ้าเป็นเลขตัวเก่าได้แม่
อืม
เลข90เพราะว่านี่เด้อท่านผู้ชมเด้อแม่เพิ่นว่าตัวเดียว แม่เพิ่นมักตัวเดียวคือ 94 เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงนะครับ ฝันว่าดำนาทงเก่า มีแต่ผู้เฒ่า
นาก็นาผู้เฒ่าตาย
นาก็นาผู้เฒ่าที่ตาย เพิ่นว่ามีแต่ผู้หญิง แม่เพิ่นละเอา
เดียวซื่อเด้นี่
94
มักนำบ่ มีที่มาบ่เท่านั้นล่ะ
แม่เพิ่นเลยถามว่า เอ้า บ่าวเฒ่า ถ้ามัก ผมก็มักถ้านาทงเก่านะครับ แต่เลขตัวเก่ากับ 90 95 91 97 ออกไปแล้วก็ตัดไป อันนี้แม่เพิ่นว่าเอาศูนย์มาใส่กลาง 904
คันว่า 904 นี่เพราะว่าแกก็มักอยู่ เนาะ
ครับผม
เอาศูนย์
มักอยู่นำแม่เนาะ
แม่น
เอานะครับ
เขาเทื่อ
ขอบคุณแม่ใบนะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ แม่เพิ่นก็อยากให้ถืก ให้ถืก เพิ่นทั้งว่า
แม่นอยู่ดอก โอ้
บ่ถืกอย่ามา อย่ามา แม่เพิ่นก็บอกแต่บ่าวเฒ่าอย่ามา อย่ามา
อย่ามา คันบ่เข้าอย่ามาเด้อ ก็ยังว่าอยู่
เอานะครับ เดี๋ยวจะมาหาแม่เพิ่นใกล้ๆ มือพี่น้อง มาเอาเลขปู่นำแม่
โดนอยู่ดอก
อ่ะ ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ใบสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับแม่
เอาได้ถืกทุกคนเลยเด้อ
สาธุค่ะ
แม่เนาะ
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ